ยูฮูยูฮู วันนี้เราจะมาปลุกสัตว์ที่นอนหลับไหลอยู่มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน มาเลยเจ้าม้าลาย zebra ม้าลายมาเลย โอ้โหเดินกระเพกกระเพก เอาอย่างนี้มาหลบกับพี่ควายกับพี่เสือกันดีกว่า มาเลย ไดโนเสาร์ ตัวนี้ไทแรนโนซอรัสหรือทีเร็ก มาแล้วตัวนี้กินพืช คอยาว เดินชนกันดีกว่า โอ้ดูสิใครตัวใหญ่กว่ากัน ใครจะเป็นผู้ชนะเนี่ย ต้องเป็นเจ้าทีเร็กแน่นอน โอ้นั่นมี Godzilla ด้วยตัวใหม่เลยนะเนี่ยเพิ่งได้มาใหม่เลย โอ้ ดูสิดูไฟที่หลัง สวยมากๆเลย เอาจระเข้มาด้วยดีกว่า โอ้โห ยังเฟี้ยว คอกโคไดจระเข้ แม่วัว cow วัว อ้าว แม่วัวไม่ติดงั้นเปลี่ยนตัวเป็น dog หมา โอ้โหหมาสีขาวตัวใหม่เลยนะเนี่ย แมว เอาจระเข้ไปปล่อยน้ำดีไหมเนี่ย ไปเลย ไปเลย โอ้ bye bye จระเข้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye